สนับสนุนโดย Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec ที วี กันทุกคน ราคาสุดโหดจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆครับสำหรับ HP Pavilion Gaming 15 เอ เค ศูนย์ สี่ หนึ่ง ที เอ็กซ์ โดยเป็นเกมมิ่ง notebook สองพันสิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับเกมเมอร์งบจำกัด แต่อยากเล่นเกมด้วยราคาใหม่เพียง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่เท่านั้นยังไม่พอ จัดหนักลดแหลกในราคาสุดคุ้มเพียง สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่าลดไปถึง สามพันเก้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว โดย HP Pavilion Gaming สิบห้า เอ เค ศูนย์ สี่ หนึ่ง ที เอ็กซ์ เป็นเกมมิ่ง notebook สองพันสิบหก มาด้วยการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม และ ซี พี ยู เป็น สี่ Core Skylake พร้อมแก้ไขข้อติติงในเรื่องของปัญหาความร้อนและเรื่องของคีย์บอร์ดที่ค้างในบางรายด้วยแล้วนะฮะ นอกจากนี้ยังมาพร้อม Intel Core ไอ ห้า หกสามศูนย์ศูนย์ เอช คิว RAM สี่ กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สาม แอล รองรับสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ ที่เก็บข้อมูล หนึ่ง เทราไบต์ รองรับ เอส เอส ดี เอ็ม จุด สอง SATA หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ Full HD พอร์ตเชื่อมต่อรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ Headphone Line Out แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ น้ำหนัก สองจุดสามสอง กิโลกรัม ระบบเสียง HD Audio รับประกัน On-Site Service สอง ปีเต็มโดย HP Thailand เรียกได้ว่าสเปคกำลังดีพอเหมาะพอเจาะกันเลย เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการเล่นเกมในสายเกมกลางๆครับ ที่กินสเปคบ้างพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ต่างๆ อย่าง Overwatch Infestation Dead by Daylight FIFA Online สาม หรือจะเป็นเกมหนักๆ อย่าง จี ที เอ ห้า ก็เล่นได้ เพื่อนๆที่สนใจก็จัดกันไปเลยครับสำหรับ HP Pavilion Gaming สิบห้า เอ เค ศูนย์ สี่ หนึ่ง ที เอ็กซ์ กด Subscribe notebookspec ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ